ผู้ที่อยู่รอด ไม่ได้แข็งแกร่งที่สุด หรือฉลาดที่สุด แต่ปรับได้ดีที่สุดในทุกการเปลี่ยนแปลง ธรรมะสวัสดีพี่น้องทุกท่านครับ ก็มาพบกับผมเช่นเดิมนะครับ สุรพัฒน์มีดหมอที่ช่องเผยแพร่วัตถุมงคลของครูบาอาจารย์ สายจังหวัดนครสวรรค์และจังหวัดใกล้เคียง นะครับ ช่วงนี้ก็ถือว่ามีโอกาส นำบารมีของครูบาอาจารย์มาให้พี่น้องได้ชม ได้สัมผัสกันอย่างต่อเนื่องนะครับ ก็ ด้วยความรักความปรารถนาดีก็ขอ เป็นสื่อกลางในการเผยแพร่บารมีของครูบาอาจารย์ให้สืบทอดต่อไป ตราบนานแสนนาน นะครับ เอาละพี่น้องทุกท่านนะครับ วันนี้ผมก็ขอรบกวนเวลาพี่น้องทุกท่าน ประมาณสิบ นาทีนะครับ ไม่เกินนี้อย่างแน่นอนนะครับ เพื่อที่จะ รีวิว วัตถุมงคลให้พี่น้องได้ชมได้สัมผัสกันนะครับ โดยเฉพาะวันนี้ ผมก็ได้ นำมีด ด้ามงาฝักไม้ของหลวงพ่อเดิมนะครับ มีดที่มีความเก่าโบราณและก็พบเจอได้น้อยมากๆนะครับ เป็นมีดจักรนารายณ์ นะครับ ที่มีความสวยงามความคลาสสิกเป็นมีดที่ ยุคกลางสาสากลนิยมกัน นะครับ ที่จะนำมาให้ทุกท่านได้ดูได้ชมได้สัมผัสกัน นะครับ เอาละเราเข้ามาชมกันเลยดีกว่านะครับ นะครับเนี่ยผมก็จะเน้นให้ พี่น้องทุกท่านได้พิจารณาได้ชมได้สัมผัสผ่านสายตาของท่านเอง ให้มากที่สุดนะครับเนี่ยตามนี้เลยนะครับ ฝักไม้โบราณนะครับ เป็นไม้พยุงโบราณที่เก่า เบามากๆนะครับ นี่พี่น้องสัมผัสแล้วก็จะเห็นชัดเจนนะครับ นะครับ ถือว่าเก่าในเก่านอกนะครับ แหมรัดมีดก็ เป็นแหมโบราณโบราณนะครับ ที่มีความสวยงามคลาสสิกนะครับ นี่แม้แต่ละเส้น ก็ จะสวยงามนะครับ นี่พี่น้องเห็นแล้วก็จะได้พิจารณานะครับ ให้ชัดเจนให้มากที่สุด นะครับ ในวันนี้ก็ถือว่าโชคดีนะครับ ที่ผมมีโอกาสนำมาให้ ทุกท่านได้ชมได้เห็นได้สัมผัสได้พิจารณา นะครับ มีความสวยงามนะครับ จะเน้นให้ทุกท่านได้ เห็นได้สัมผัส ผ่านสายตาของตัวเองให้มากที่สุดนะครับ ในวันนี้ นะครับ นี่ก็เป็นเป็นส่วนของฝักนะครับ เก่าในเก่านอก ดูง่ายโบราณโบราณนะครับ เนี่ยนะครับ วันนี้ก็ถือว่าจะไปเร็วมาเร็วนะครับ เนี่ย นี่ก็เป็นส่วนของ ตัวมีดนะครับ ก็เป็นงาโบราณโบราณ การแตกลายงา นะครับแตกเป็นราก ผักชีชัดเจนมากเลย ช่ำเป็นลำเทียนหรือว่าสีน้ำผึ้งนะครับ นี่ให้พี่น้องได้ชมได้เห็นกันอย่างชัดเจนนะครับในวันนี้ นะครับ นะครับการเข้ามีดก็ แน่นนะครับไม่มีร่องรอยของการสั่นคลอนเลย ชัดเจนมากนะครับ นะครับสวยงามเลย โบราณสุดๆนะครับ นะครับมีดเล่มนี้ก็เป็นมีดจักรนารายณ์นะครับที่มีความสวยงาม นะครับ นี่เน้นให้พี่น้องได้เห็นกันชัดเจนนะครับ เป็นเหล็กโบราณนะครับ ใบมีดก็ เป็นเหล็กที่ขาวนวลธรรมชาติดูง่ายนะครับคราบไข่ ต่างๆบริเวณใบมีดก็จะเห็นชัดเจนเลยนะครับ พี่น้องก็จะได้พิจารณาได้เข้ามาชมกัน นะครับ ในแต่ละคลิปวิดีโอผมก็จะไม่ขอพูดอะไรเยอะนะครับ จะเน้นให้พี่น้องได้ชมได้พิจารณากันชัดเจนให้มากที่สุดนะครับ ก็อยากเรียนกับพี่น้องนะครับการพึ่งพาตัวเองนะครับ จะดีที่สุดอัตตาหิอัตโนนาโถนะครับตนและเป็นที่พึ่งของตน วัตถุมงคลต่างๆนะครับการพิจารณา หลักของการพิจารณานะครับเราก็ต้อง ดูความเป็นธรรมชาติเป็นหลักนะครับ ไม่ว่าจะเป็นงาเก่าเหล็กเก่า นะครับ คราบไคลที่ เกิดขึ้นนะครับทุกอย่างมันต้องสัมพันธ์กันต้องมีความเก่าเป็นธรรมชาตินะครับ นี่พี่น้องก็จะได้พิจารณาได้ศึกษาดูนะครับ นะครับเหมือนวันนี้แหละที่ผมได้มีโอกาสนำมาให้ทุกท่านได้ชมได้เห็น ได้พิจารณากันนะครับพี่น้องก็ จะเห็นชัดเจนเลยนะครับ นี่ นะครับสวยงาม ดูง่ายนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณพี่น้องทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมแล้วก็ ช่วยกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ซึ่งกันและกัน นะครับ ผมก็ต้องขอขอบคุณมากๆนะครับ สำหรับผมแล้วก็ไม่มีสิ่งอื่นใดนะครับด้วยแก่นแท้ของหัวใจ นะครับก็ขอมอบความจริงใจความซื่อสัตย์ ตรงไปตรงมากับพี่น้องนะครับ เพราะนั้นท่านใดที่ ต้องการพูดคุยหรือว่าสนทนากันโดยตรง นะครับก็รบกวนโทรมานะครับที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า เจ็ด เก้า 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 หนึ่ง เก้า แปด สาม นะครับเพราะว่าถ้าเราได้มีโอกาสได้คุยกัน นะครับการสื่อสารทุกอย่างมันก็จะดีขึ้นชัดเจนนะครับ เนี่ยนะครับ โดยเฉพาะวันนี้ก็ขอให้พี่น้องได้ชม ผ่านคลิปวิดีโอก่อนนะครับ สัมผัสศึกษาความเป็นธรรมชาติของมีดนะครับวัตถุมงคล ของครูบาอาจารย์นะครับ โดยเฉพาะมีดของหลวงพ่อเดิมนะครับผมก็จะนำมา รีวิวให้พี่น้องได้ชมได้สัมผัสได้พิจารณากัน อย่างต่อเนื่องนะครับ มีดที่มีความสวยงามโบราณโบราณนะครับก็เป็นมีดยุคกลางที่สากลนิยมกันนะครับ นี่ชัดเจนมากเลยนะครับพี่น้อง นะครับพี่น้องก็จะได้ ประกอบการพิจารณาการศึกษานะครับก่อนเช่าวัตถุมงคลแต่ละอย่าง เราต้อง ต้องดูให้ออกนะครับพี่น้อง ไม่ใช่ว่า พอเช่ามีดไปแล้วก็ แห่ไปถามคนโน้นคนนี้นะนะครับตัวเองก็จิตตก นะครับเพราะนั้นเราต้องเชื่อมั่น เชื่อตัวเองนะครับ เนี่ย ถ้า เรามีความรักมีความศรัทธาเกิดความเชื่อมั่นแล้วนะครับเราเรามาดูบ่อยสัมผัสบ่อย มันก็จะสามารถทำให้เราตกผลึกนะครับสามารถวิเคราะห์ได้นะครับ นะครับเพราะนั้นผมก็พยายาม นำ วัตถุมงคลที่เก่าโบราณโบราณมาให้พี่น้องได้ชมได้ศึกษากันอย่างต่อเนื่องนะครับ เนี่ย พี่น้องก็จะได้พิจารณาได้สัมผัสนะครับ ได้เห็นอย่างชัดเจนเลย นะครับ เนี่ยอย่างมีดเล่มนี้นะครับ เป็นมีดจักรนารายณ์ นะครับก็ถือว่าพบเจอได้น้อยมากๆนะครับ มีดจักรนารายณ์นี่น่าบางทีก็จะจัดสร้าง พิเศษนะครับน้อยเล่มมันจึงพบเจอได้น้อย นะครับเพราะนั้นวันนี้ท่านใดที่เข้ามาชมแล้วก็ ถือว่าโชคดีนะครับที่ผมได้มีโอกาสนำมาให้ทุกท่านได้ชม ได้เห็นได้พิจารณากัน นะครับ นะครับท่านใดที่ ต้องการบูชา หรืออย่างไรก็โทรเข้ามาปรึกษาได้นะครับก็ยินดีเป็นอย่างยิ่งเลย นะครับเพราะว่าช่วงนี้ก็ถือว่า แฟนคลับเยอะนะครับโทรมาอย่างต่อเนื่องเลยนะครับก็ต้องขอขอบคุณมากๆนะครับ ผมก็จะนำสิ่งดีๆเก่าแท้โบราณมาให้พี่น้องได้ศึกษาได้สัมผัสกันอย่างต่อเนื่องนะครับ นะครับก็จะเน้นให้ทุกท่านได้เห็นกันอย่างชัดเจนนะครับตามนี้เลย นะครับ โดยเฉพาะช่วงนี้นะครับคลิปวิดีโอผมก็จะไม่ขอพูดอะไรเยอะนะครับ ก็จะให้พี่น้องได้ชมได้ สัมผัสจากสายตาของท่านเองให้มากที่สุดนะครับ มันอยู่ที่การตัดสินใจการพิจารณาความรักความศรัทธาของพี่น้องแต่ละท่านนะครับ นะครับเอาล่ะพี่น้องทุกท่านครับสำหรับวันนี้ก็ถือว่าสมควรแก่เวลานะครับไปเร็วมาเร็ว ก็ขอจบการรีวิวไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับก็ พบกันใหม่ใน อี พี หน้านะครับท้ายสุดสุดท้ายจริงๆก็ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์คุณบิดามารดาคุณครูบาอาจารย์นะครับจงปกปักรักษาให้พี่น้องทุกท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญคิดสิ่งใดทำสิ่งใดถ้าไม่ขัดต่อศีลธรรมแล้วก็ ขอให้ประสบความสำเร็จสมความปรารถนาจงทุกประการเทอญผมสุรพัฒน์มิ่นหมอก็ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีพี่น้องทุกท่านครับ